สวัสดีครับเด็กๆ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนหมิงซิน วันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาพละศึกษา ของภาคเรียนที่ 2 ก็ยังเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Demand นั่นก็คือการอัดคลิปให้เด็กๆ ไปดูย้อนหลัง และนำไปฝึกฝนทำให้คล่อง และส่งคลิปมาให้ครูทำการประเมินนะครับ แบบฝึกหรือเนื้อหาในภาคเรียนที่ 2 นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมเบตเตอร์เล็ตนะครับ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็ไม่สามารถจะเล่นกันเป็นกลุ่มได้นะครับ ฉะนั้นคุณครูก็จะให้ทำเป็นรายบุคคล ไปฝึกทำมา นั่นก็คือเรื่องของการวางสิ่งของบนศีรษะ แล้วก็เดินในแนวเส้นตรงนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็อาจจะเป็นกระดานนะครับ หรือเป็นหนังสือหรือสมุดปกแข็งนะครับ ให้มันทูลศีรษะไม่อ่อนตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วางสิ่งของบนศีรษะนะครับ เอามือกอดอก เดินในแนวเส้นตรงนะครับ ค่อยๆเดินนะครับทำช้าๆอันนี้เดินกลับครับ ถ้าช่วงระยะเวลาที่เราเดิน มีความรู้สึกว่าจะเสียการทรงตัว เราหยุดยืนทรงตัวให้นิ่งก่อน แล้วค่อยเดินต่อเป็นไงครับ คิดว่าพอจะทำกันได้ไหม ต้องฝึกฝนทำกันมาบ่อยๆนะครับ ระยะ ความยาวที่ครูกำหนดให้คือประมาณ 3 เมตร หรือ 300 เซนติเมตรนะครับ เดินไปแล้วก็เดินกลับ ฝึกซ้อมให้คล่องก่อนแล้วค่อยอัดคลิปส่งมาให้ครูนะครับสำหรับวิชาพละศึกษาในวันนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ